จ้าสวัสดีค่ะมื้อนี้คือเก่าค่ะบรรยากาศฝนตกโอ้น้องเป็ดได้ยินสิบินมาแล้วจ้าบินมาแล้วมื้อนี้เบิ่งค่ะมาแล้วลูกฉันมาแล้วมาแล้วเบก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  <laughs> ฟ้าวแห้งค่ะฟ้าวแห้งฝนกระตกฝนกระตกวันนี้ได้ข้าวเหนียวมาให้หุงข้าวเหนียวมาให้ค่ะอาตาชิชอเช่มาพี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 ่เร็วเร็วเร็วมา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 แม่มาแม่โอ้ยฝนกระตกค่ะฝนตกฝนตกค่ะพี่น้องข้าวเหนียวเบิ่งเบิ่งมันสิติดคอเป็ดบ่ค่ะอึ๊บข้าวเหนียวมาหุงมันเลยเหนียวค่ะมาแม่ลูกมาแม่มาแม่ทั้งอยากทั้งย่านผัดมาหาอยู่หากบ่ให้จับค่ะเป็ดป่าบ่ยอมให้จับง่ายๆค่ะแม่นคุ้นเคยก็ซ้ำค่ะมาแม่มาแม่มาแม่เจ้าสิได้กินบ่ล่ะเจ้าฮ้องอยู่หั่นมาแล้วค่ะจ้าฝูงมาแล้วอะเร็วๆๆลูกเร็วๆๆด้านได้อายอดค่ะมาเด้อมาเด้อย่านค่ะย่านอยู่อึ๊บมันมักกินข้าวค่ะมักกินข้าวขนมกับขนมปังเป็ดบ้านบ่ย้านคนค่ะเป็ดบ้านคุ้นแต่ว่าเป็ดป่าบ่ยอมใกล้เลยค่ะเป็ดป่าสิบสามตัวเป็ดบ้านสองตัวค่ะเอามากินลูกเร็วๆเร็วๆมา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 เอาข้ากินขนมปังอยู่เด็กน้อยพากันแล่นพาแล่นออกกำลังกายค่ะฝนกระตกค่ะพี่น้องครึ้มค่ะมื้อใดก็ดีกิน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 มากินมากินมากินหลีกทางให้แล้วเร็วๆมันจะสิเอาอันบักอึฟักทองเอ้าสิบินไปหยังเราโอ้ยหนอย่านย่านหักยากย่านปานนั้นสิกินเฮ็ดหยังล่ะเหรอย่านคักปานนั้นจะมากินเฮ็ดหยังล่ะเอาจ้าฝูงขึ้นมาค่ะ <laughs> โอ้ยเจ้ากระเดยนะย่านเฮ็ดหยังคันสิเอาไปลาบเอาไปแต่โดนแล้วบ่ได้ท่าโดนปานนี้ <laughs> อืม เว้ย อือ จอบอยู่ข้างๆค่ะ ใกล้บ่ได้เลย เอากินแม่กินแม่ ผู้ใดคาย้านก็บ่ต้องอิ่มท้องเด้อ คาย้านก็บ่ต้องอิ่มละท้องน่ะ เอาบ่สนใจข้าวฉันเลย
Oui, j'aime bien les fleurs de lotus. Et puis les, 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 les qui
<laughs> อืม เบิ่งจ่าฝูง จ่าฝูงไปแล้ว ตัวนี้อ้วนกว่าหมู่ค่ะ เบิ่งกินเก่ง ตัวนี้ล่ะฉลาด หมู่นี้กินง่ายอยู่ดอกข้าว
Putain, il y en a quinze là.
Oui, quinze avec la la les cannes les cannes la maison สิบสามตัวเป็ดป่าค่ะ ซุมนี้เป็ดป่าค่ะ สองตัวดำกับตัวขาวนั่นเป็ดบ้านค่ะ เอาแซ่บขนมปังหลายกว่าข้าวค่ะ เป็ดก็ไฮโซไฮโซเนาะ เป็ดป่าเลือกได้เพิ่นว่า เอาข้าวเทไว้บ่ทันพากันกินค่ะ เล็มกินอั่น อั่นเกล็ดขนมปัง เบิ่งเบิ่งเบิ่งเป็ดตัวนี้ค่ะ มันได้คำข้าวมันแล่นหาน้ำ <laughs> โอ้ ฉัน
Je sens, je sens, je sens.
มีตัวเดียวค่ะ ที่ฉลาดกว่าหมู่ในฝูง
Ça donne soif, c'est c'est les, c'est les chips asiatiques qui leur donnent soif.
จ่าฝูง ค่ะ อือ มามา
Allez, retourne.
กินกินน้ำแล้วกลับคืนมาเอาข้าวเบิ่งค่ะ ฉลาดกว่าหมู่ค่ะตัวนี้นะ เบิ่งเบิ่งสิไปคาบเอาข้าว เบิ่งสิไปคาบเอาข้าวค่ะ ได้ข้าวเต็มปากก็สิแล่นไปหาน้ำนะเบิ่ง <laughs> แล่นไปหาน้ำอีกแล้ว <laughs> แล่น แล่นไปกินน้ำอีกค่ะ เดี๋ยวมันสิกลับคืนมากินน้ำแล้วมันสิกลับคืนมากินข้าวอีกค่ะ
Bon, moi je remonte dans mon retour.
อ้าว เขาขวางทาง ไปเอาข้าว ไปเอาข้าว เอา พ้อขนมปัง หยุดกินขนมปังก่อนเพิ่นว่า เอ้า อย่าตีกันแหมล่ะ ลมค่ะ เสียงลมวือวืออยู่ พ้อขนมปังลืมข้าวเลยค่ะ <laughs> ได้คำข้าวบ่ได้ฟ้าวแล่นหาน้ำ โอ๊ย มีตัวเดียวค่ะ ตัวอื่นนั่นเขาก็กินปกติค่ะ มันบ่คาบไปหาน้ำคือตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ว่าแต่ได้คำข้าวแล่นหาน้ำเลยค่ะ เพิ่น เพิ่นพ้อขนมปัง พากันกินใหญ่เลยค่ะ เอาไปกินข้าวได้กินน้ำอีกเร็วๆ แต่อยากหัวเนาะค่ะ บ่สนใจข้าวเลยบัดนี้ ไปเอาข้าวแล้วค่ะ ไปเอาข้าวแล้ว ให้เบิ่งสิแล่นหาน้ำอีกบ่ค่ะ เบิ่ง เบิ่งสิแล่นมาเอาน้ำอีกบ่ ไปอีกแล้วค่ะ เบิ่งค่ะ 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 <laughs> เอาข้าวเหี่ยปาก <laughs> แล่นหาหนองน้ำค่ะ แล่นหาหนองน้ำค่ะ มีตัวเดียวเฮ็ดให้อยากหัวอยู่นี่ค่ะ เอาหา หาข้าวเหี่ย เอา เอา ไป ไป เอา เอา แล่นลงหนองใหญ่แล้วค่ะ <laughs> หาน้ำบ่พ้อ <laughs> หาน้ำบ่พ้อแล่นลงหนองใหญ่แล้วค่ะ <laughs> เพิ่นสิโผล่ขึ้นมาง่ายบ่คะ ขึ้นมาแล้ว กินน้ำอิ่มแล้ว เบิ่ง เบิ่งเพิ่นสิไปเอาข้าวอีกบ่ เบิ่งเพิ่นสิไปเอาข้าวอีกบ่ค่ะ เบิ่งเด้อค่ะ สังเกต ได้ข้าวแล้ว ได้ข้าวแล้ว โอ้ กินขนมปัง แค้นข้าวก็เป็นติ ฮะ เธอแค้นข้าวก็เป็นบ่ โอ้ย ฝนก็ตกรินค่ะ ตกริน ไป ไปเอาข้าวอีก ไปเอาข้าวอีก เขาสิกินเบิดก่อน แล้วค่อยมาเล็มกินขนมปังน่ะ ไปกินข้าวก่อนเร็วๆ กินกันอย่างเอร็ดอร่อยนะ ข้าวเหนียวมันนั่นน่ะ แม่นหุงแล้วมันก็เหนียวคือเก่าเนาะค่ะ เบิ่งน้องเป็ดกินแล้วฟ้าวแล่นหาน้ำ <laughs> อันนี้เพิ่นเล็มเกล็ดขนมปัง เป็ดตัวนี้กินหยังว่าแต่ทรงอันนี้แหน่มันสิแล่นหาน้ำค่ะนี่ ไปเอาข้าว ไปเอาข้าวลูกกินข้าวเร็วๆเร็วๆ เขากินข้าวเบิดแล้ว เขากินข้าวเบิดแล้ว ข้ากินแต่ขนมปังอยู่นี่แหล้ว นั่งตากฝนค่ะ <laughs> อยากให้พี่น้องเห็นความตลกของ ของน้องเป็ดป่าค่ะ <laughs> ยอมเปียก ยอมเปียก ทั้งเปียกทั้งหนาวค่ะ อ้าว หมู่เขารุมกินข้าวเบิดแล้ว ไปแม่ ไปแม่ มา ไปเอาข้าว ไปเอาข้าวแล้วค่ะ หยับไปแล้ว เอ้า ย้านเป็ดตัวสีขาว เก่งเนาะค่ะ เป็ดบ้านนี่ เป็ดป่าย้าน เอา กินนั่นขนมปังก็กินหั้นบ่มีผู้แย่ง โอ้ย บ่ไหวแล้วค่ะพี่น้อง ฝนตก จะเปียกแล้ว <laughs> เปียกแล้ว เปียกแล้ว ตกตลอดค่ะ จักหน้าหนาว จักหน้าฝนค่ะ เบิ่งบ่ออกค่ะ อั่น มื้อนี้ก็คือสิสิเอาไว้แค่นี้เนาะค่ะ ผู้ใดเข้ามาก็อย่าลืมกดติดตามให้จ๋าแหน่เด้อค่ะ สิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อต่อไปเนาะค่ะ อั่น พามาเบิ่งน้องเป็ดกินข้าวกับน้ำค่ะ เบิ่งเพิ่นกำลังกินข้าวอีก ถ้าเบิ่งเพิ่นได้คำข้าวใหญ่เพิ่นสิแล่นหาน้ำบ่ ถ้าเบิ่งถ้าเบิ่ง สังเกตเด้อค่ะ เอาแล่นลงทางพู้นแล้วค่ะ มันไกลกว่า <laughs> ฉลาด <laughs> ทาง ทางน้ำฝั่งนี้มันไกลค่ะ ทางนี้มันไกล มันแล่นลงทางใกล้ค่ะ ฉลาดเกินบ่มี น้องเป็ดโคตรฉลาดค่ะ ก็ฝากไว้เนาะค่ะ ความน่ารักของเป็ดป่ากับเป็ดบ้านเนาะค่ะ เอาไว้โอกาสหน้าพ้อกันใหม่เด้อค่ะ มื้อนี้ฟ้าบ่เป็นใจค่ะ ฝนตก ฝนตกพี่น้อง เดี๋ยวสิเป็นหวัดสิบ่ได้มาหาน้องเป็ดอีกค่ะ บ่ได้มาหาสองมื้อคาแต่ฝน มื้อนี้ก็ยังมาตกอีกอยู่ค่ะ โอ้ย เริ่มแรงแล้วค่ะเทิงลม ฝากไว้แค่นี้เด้อค่ะ ไปแล้วไปแล้ว บ๊ายบายนะน้องเป็ด หวัดดีค่ะ เร็วๆ หวัดดีค่ะ ห่วงกิน กินกันใหญ่เลยค่ะ แซ่บหลาย โอ้ย ตะลุมบอนเลยค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะ รักษาสุขภาพนำเด้อค่ะ หนาวแล้ว หนาวแล้ว ได้ ได้ข้าวแล้วก็ไป อะ สุดท้ายค่ะ สุดท้าย สนใจน้องเป็ด <laughs> ได้ข้าวแล้วก็แล่นหาน้ำ เอา เอาคักคัก จ้า เข้ารถแล้วค่ะ บ่ไหวแล้ว มาพ้อกันใหม่นะค่ะ อยู่ดีสำบายค่ะ เลิฟๆ ชาว เอฟ ซี ทุกคนเด้อค่ะ มาพ้อกันใหม่โอกาสหน้าเนาะค่ะ บ๊ายบาย หวัดดีค่ะ หวัดดีค่ะ ลูกหวัดดีก่อนเร็วๆ กลับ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  ส่ำนี้ค่ะ บ๊ายบาย อืม กลับกลับกลับ ไปแล้วค่ะ